เออว่ะสวยว่ะ
นี่เลยอะ
เรื่อง
การ แต่ว่าเขาใส่กาวมาทางนั้น
พอ มา
โอ้มีแต่นอน
ที่เราประกบดูสิตีน
มีแต่หนอน
มีแต่นอน
เฮ้ยพอดีเลย
ตัวนี้แหละเนาะ พอดีเลย แกะปิดอยู่ไหมนี่ ฮะปิดอยู่ไหม
ไม่รู้
ทีลองแกะปิดดูดิ อยู่ไหมวะ
ไม่อยู่ก็ยิงกาวใส่
น่าจะอยู่นะมันมีกาวมาให้ดิ
แถว
โอ้งามเลยว่ะ อ้าวโอเค
อู้เปื้อนหมดเลย
อ้าวโอเค
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปลุย
ไปอ้วน
เฮ้ย <laughs> ไปไปไป
มาฝั่งนี้